เอาแล้วไง ตำรวจลาวเอาจริงครับ เกี่ยวกับเรื่องกลุ่มคนที่แพร่เชื้อโควิด -19 ครับ แล้วก็ช่วงสุดท้ายคำถามคาใจลาวและไทยนะครับ ก่อนที่จะรู้จักประเทศลาว หรือก่อนที่จะไปลาวครั้งแรกคิดว่าลาวเป็นยังไง และทำไมถึงได้ชอบลาว สบายดี สวัสดีครับ เมื่อวานนี้เราได้เห็นการแถลงข่าวนะครับ ท่านพลตรีคำกิ่ง ผุยล่ามณีวงศ์นะฮะ ท่านเป็นหัวหน้ากรมใหญ่ตำรวจนะฮะ กระทรวงป้องกันความสงบ ได้รายงานความคืบหน้าของเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือท่านได้แถลงการเกี่ยวกับเรื่องคดีความของหมายเลข 59 นะครับ แล้วก็มีชายไทย 2 คนนะฮะที่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยที่มีการหลบหนีเข้าประเทศเพื่อเข้าไปเที่ยวนะฮะตั้งแต่ต้นเดือนเมษาแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ได้ทำการเที่ยวที่ในสปป.ลาวนะครับที่นครหลวงเวียงจันทร์ ได้ประมาณ 6-7 วัน แล้วก็เกิดรู้สึกว่าไม่สบายนะฮะแล้วก็ได้เดินทางกลับมาหนีเรือลำน้อยเนี่ยกลับมาที่จังหวัดหนองคายนะครับแล้วก็ได้ไปตรวจเชื้อที่หนองคายนะครับแล้วปรากฏว่าเขาเป็นโควิด -19 ครับแล้วก็ผู้หญิงหมายเลขที่ 59 นะครับได้ติดเชื้อครับและได้ทำให้ระบาดไปทั่วสปป.ลาวนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับถ้าอยากทราบรายละเอียดเนี่ยก็กดคลิปเก่าๆนะครับจะขึ้นมาบนนี้ก็เป็นเหตุการณ์และรูปคดีนะครับความเป็นมาเป็นไปนะครับที่เกิดขึ้น แต่นะสังคมออนไลน์ก็สอบถามกันต่อมาว่าแล้วเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยก็จะรู้สึกว่าหมายเลข 59 เนี่ยจะเข้าไปรักษาตัวก่อนนะครับแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะออกมาสืบสวนและดำเนินคดีกันต่อไปนะครับว่าหาที่มาที่ไปแต่วันนี้ครับเราได้เห็นการแถลงข่าวของท่านนายตำรวจท่านนี้นะครับได้ออกมาแล้วกล่าวออกมาถึงความเอาจริงเอาจังครับ
ข้าพเจ้าตางหน้าให้เจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการสืบสวนสอบสวน ขอแถลงความคืบหน้า ในการสืบสวนสอบสวนบุคคล กลุ่มคน ซึ่งรวมมีทั้งคนลาว และคนต่างประเทศ ที่เป็นต้นเหตุ ในการแพร่เชื้อโควิด-19 ในต้นเดือนเมษาปี 2021 ที่ผ่านมา
ที่สองหนุ่มเนี่ยแหละครับที่ได้อยากไปเที่ยวตอนวันสงกรานต์ตอนวันปีใหม่ถึงได้เกิดเหตุการณ์ไปติดเชื้อกับน้องตินาหมายเลข 59 กับน้องเอ้ยฮักของน้องตินาอีกคนหนึ่งนะครับด้วยซึ่งตอนนี้หายดีแล้วจากเมืองไทยแล้วได้เดินทางกลับไปที่สปป.ลาวเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำการสืบสวนต่อไป
นับแต่ท้ายปี 2019 มาถึงท้ายเดือนมีนาปี 2021 ประเทศพวกเฮา มีผู้ติดเชื้อโควิดจำนวน 49 คน และทั้งหมดแม้นได้รับการປິ່ນປົวหายดี บ่มีกรณีเสียชีวิต แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีเป็นจิตหนึ่งใจเดียวของภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนบรรดาเผ่าที่ได้ร่วมแฮงร่วมใจสกัดกั้นต้านและควบคุมการแพร่ระบาดของพยาธิดังกล่าวอย่างมีผลสำเร็จ แต่มาฮอดต้นเดือนเมษาปี 2021 ย้อนมีบุคคล กลุ่มคนจำนวนหนึ่ง ซึ่งมีทั้งคนลาว คนต่างประเทศ ได้เคลื่อนไหวละเมิดระเบียบกฎหมาย ຈຳນວນໜຶ່ງລັກລອບເຂົ້າອອກຕາມຊາຍແດນລະຫວ່າງ ສປປ ລາວ ກັບປະເທດໃກ້ຄຽງ ຊຶ່ງເປັນພື້ນທີ່ທີ່ມີການແຜ່ລະບາດຂອງພະຍາດໂຄວິດ-19 ຢ່າງຮຸນແຮງ ພ້ອມກັນນີ້ກໍມີບາງບຸກຄົນຢູ່ພາຍໃນປະເທດ ຂາດສະຕິໃນການປະຕິບັດນະໂຍບາຍ ແລະ ມາດຕະການສະກັດກັ້ນທີ່ພາກສ່ວນກ່ຽວຂ້ອງແຕ່ລະຂັ້ນວາງອອກ ດ້ວຍການກະທຳຕ່າງໆ ເຊັ່ນ ໃຫ້ການຊ່ວຍເຫຼືອ, ປົກປິດ ແລະ ຮ່ວມກັນກະທຳຜິດ ນຳເອົາເຊື້ອພະຍາດໄປແຜ່ລະບາດໃນສະຖານທີ່ຊຸມຊົນ ເປັນຕົ້ນ ສະຖານບັນເທີງ, ຮ້ານອາຫານ, ຮ້ານກິນດື່ມ, ຮ້ານບໍລິການຕ່າງໆ ຕະຫຼອດຮອດສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວ ແລະ ອື່ນໆ.
อันนี้ก็เป็นธรรมดาครับ ก็คือว่าเวลาคนที่ได้ไปเที่ยวในต่างที่นะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมไปเที่ยวที่สปป.ลาวหรือนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ย ผมคงแบบกลางวันอยากไปไหนดี ไปทานข้าวที่นี่ ไปวัดที่นี่ กลางคืนไปเที่ยวผับที่นี่ ไปเที่ยวบาร์ที่นี่ ไปฟังริมโขง ไปสถานที่ต่างๆนะ เหมือนประมาณว่าถ้าเกิดว่าเที่ยวสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็คงประมาณว่าไปในทุกที่เลย แต่ไอ้สิ่งที่มันผิดมันก็คือว่าถ้าคุณมีเชื้อแล้วไปในทุกที่เนี่ย
ຊຶ່ງເປັນສາເຫດກໍ່ໃຫ້ເກີດການແຜ່ລະບາດພະຍາດໂຄວິດ-19 ຮອບໃໝ່ຢູ່ ສປປ ລາວ ເປັນວົງກວ້າງ ແລະ ເພີ່ມຂຶ້ນຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງ, ສົ່ງຜົນກະທົບທັງທາງກົງ ແລະ ທາງອ້ອມ ຕໍ່ຄວາມບໍ່ສະຫງົບ, ຄວາມບໍ່ເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍ ປອດໄພຂອງສັງຄົມ, ສົ່ງຜົນສະທ້ອນເຖິງການພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມ ຕະຫຼອດຮອດການດຳລົງຊີວິດຂອງປະຊາຊົນບັນດາເຜົ່າ.
แล้วในเหตุการณ์ในครั้งนี้มีใครมีผู้เกี่ยวข้องด้วยเยอะขนาดไหน
ຜ່ານການສືບສວນສອບສວນ ເກັບກຳຂໍ້ມູນຂອງເຈົ້າໜ້າທີ່ ຈຶ່ງຮູ້ໄດ້ວ່າ ກຸ່ມຄົນດັ່ງກ່າວມີອາຊີບເປັນກຳມະກອນ, ນັກຮຽນນັກສຶກສາ, ເປັນເຈົ້າໜ້າທີ່ຂອງລັດ, ຈຳນວນໜຶ່ງກໍເປັນປະຊາຊົນຂອງລາວ ແລະ ຈຳນວນໜຶ່ງກໍເປັນຄົນຕ່າງປະເທດ ທີ່ເປັນປະເທດໃກ້ຄຽງມີຊາຍແດນຕິດຈອດກັນ. ການກະທຳຂອງພວກກ່ຽວເປັນການລະເມີດຕໍ່ກົດໝາຍຂອງ ສປປ ລາວ, ເປັນການກະທຳຜິດຕໍ່ປະມວນກົດໝາຍອາຍາ, ກົດໝາຍວ່າດ້ວຍການເຂົ້າອອກເມືອງ ແລະ ຄຸ້ມຄອງຄົນຕ່າງປະເທດ, ກົດໝາຍວ່າດ້ວຍການກັນ ແລະ ຄວບຄຸມພະຍາດຕິດຕໍ່, ຊຶ່ງແນ່ນອນທີ່ສຸດ ເປົ້າໝາຍດັ່ງກ່າວຈະຕ້ອງຖືກດຳເນີນຄະດີຕາມຂະບວນການຍຸຕິທຳ.
มีคนถามมาว่าแล้วเรือลำน้อยจากไทยไปลาว และจากลาวไปไทยเนี่ยใครเป็นคนว่าจ้าง ใครเป็นคนพามา แล้วใครขับรถไปรับ แล้วใครมาส่งที่นี่ ใครมีคนรู้เห็นกันบ้าง หลังจากนี้ก็คงมีการสืบสวนกันต่อครับ
ອົງການສືບສວນສອບສວນຂອງເຈົ້າໜ້າທີ່ຕຳຫຼວດ ປະກອບສຳນວນຄະດີ ສົ່ງໄອຍະການສັ່ງຟ້ອງສານ ແລະ ຕັດສິນລົງໂທດຕາມສະຖານຄວາມຜິດໜັກຫຼືເບົາຂອງແຕ່ລະຄົນ.
แล้วคนไทย2คนนั้นน่ะได้รับผิดที่เมืองไทยแล้วเนี่ยจะถูกนำตัวมาส่งที่สปป.ลาวด้วยหรือเปล่า
ກໍລະນີຄົນຕ່າງປະເທດກໍຕ້ອງດຳເນີນການຕາມກົນໄກສົ່ງຕົວຜູ້ຮ້າຍຂ້າມແດນຕາມສົນທິສັນຍາສອງຝ່າຍ.
ແຕ່ເນື່ອງຈາກໃນປັດຈຸບັນ ການແຜ່ລະບາດຂອງພະຍາດໂຄວິດ-19 ຢູ່ປະເທດເຮົາຍັງມີທ່າອ່ຽງຂະຫຍາຍຕົວຢູ່. ກຸ່ມຄົນດັ່ງກ່າວຈຳນວນໜຶ່ງຢູ່ໃນໄລຍະກັກຕົວຢູ່ສູນກັກບໍລິເວນ, ຈຳນວນໜຶ່ງກໍຢູ່ໃນໄລຍະປິ່ນປົວພະຍາດຢູ່ຕາມໂຮງໝໍແຫ່ງຕ່າງໆ. ສະນັ້ນ ຈຶ່ງບໍ່ສາມາດນຳຕົວມາສືບສວນສອບສວນຕາມຂັ້ນຕອນຂອງການດຳເນີນຄະດີໄດ້ຢ່າງເຕັມສ່ວນ. ເຖິງແມ່ນວ່າຈະມີຈຳນວນໜ້ອຍໜຶ່ງໄດ້ປິ່ນປົວຫາຍດີ, ແຕ່ກໍຍັງຕ້ອງໄດ້ຕິດຕາມໄປຕື່ມອີກໄລຍະໜຶ່ງ ເພື່ອປະຕິບັດຕາມມາດຕະການປ້ອງກັນຄວບຄຸມຂອງຄະນະສະເພາະກິດສູນກາງໄດ້ກຳນົດ. ເມື່ອໃດພວກກ່ຽວທັງໝົດປິ່ນປົວຫາຍຂາດຈາກພະຍາດໂຄວິດ-19 ເຈົ້າໜ້າທີ່ກໍຈະສືບຕໍ່ນຳເອົາຕົວມາດຳເນີນຄະດີຕາມຂະບວນການຍຸຕິທຳ ຕາມສະຖານຄວາມຜິດໜັກເບົາທີ່ກົດໝາຍກຳນົດ.
แล้วขั้นตอนหลังจากนี้ล่ะครับ จะเป็นยังไงต่อ
ຈະບໍ່ມີການລະເວັ້ນເດັດຂາດ ເຖິງກຸ່ມຄົນດັ່ງກ່າວຈະເປັນເຈົ້າໜ້າທີ່ລັດ, ເປັນກຳມະກອນຮັບຈ້າງ, ເປັນນັກຮຽນນັກສຶກສາ, ເປັນປະຊາຊົນທົ່ວໄປ, ຈະແມ່ນຄົນລາວ ຫຼື ຄົນຕ່າງປະເທດ ກໍຕ້ອງໄດ້ປະຕິບັດຕາມລະບຽບກົດໝາຍຂອງ ສປປ ລາວ ເພື່ອໃຫ້ຄວາມເປັນທຳແກ່ສັງຄົມ. ໃນໂອກາດນີ້ ຕາງໜ້າເຈົ້າໜ້າທີ່ ພວກຂ້າພະເຈົ້າຂໍຮຽກຮ້ອງໃຫ້ພົນລະເມືອງລາວທຸກຄົນ ຈົ່ງຮ່ວມແຮງຮ່ວມໃຈກັນຕໍ່ສູ້ກັບພະຍາດໂຄວິດ-19, ປະຕິບັດຕາມມາດຕະການທີ່ສູນກາງພັກ, ລັດຖະບານ ກໍຄືຄະນະສະເພາະກິດຂັ້ນຕ່າງໆ ໄດ້ກຳນົດຢ່າງເຂັ້ມງວດ, ໃຫ້ການຊ່ວຍເຫຼືອ ແລະ ສະໜັບສະໜູນເຈົ້າໜ້າທີ່ ເພື່ອນຳເອົາຜູ້ກະທຳຜິດ ຫຼື ຜູ້ແຜ່ເຊື້ອພະຍາດຢູ່ປະເທດເຮົາເຂົ້າສູ່ຂະບວນການຍຸຕິທຳ.
สุดท้ายนะครับคือท่านพลตรีคำกิ่งเนี่ยขอบอกให้เราทุกคนเนี่ยฮะเสพข่าวอย่างช่องที่ถูกต้องนะฮะแล้วก็อย่าเสพข่าวปลอม ขณะเดียวกันพอเสพข่าวปลอมแล้วเนี่ยอย่าแชร์นะครับถ้าเกิดเวลาคุณแชร์ไปแล้วว่าข่าวปลอมนั้นๆเนี่ยคุณจะต้องได้รับโทษด้วยครับ
ຂໍຮຽກຮ້ອງໃຫ້ຄົນລາວທຸກຄົນຕິດຕາມຂ່າວສານທີ່ເປັນທາງການອອກຈາກຊ່ອງຕ່າງໆຂອງລັດ, ຂອງເອກະຊົນທີ່ໄດ້ຮັບການອະນຸຍາດຢ່າງຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍ, ເພື່ອຫຼີກເວັ້ນການເສບຂ່າວປອມ, ຂ່າວບໍ່ຖືກຕ້ອງຕາມຂໍ້ມູນຄວາມຈິງທີ່ກຸ່ມຄົນບໍ່ຫວັງດີສ້າງຂຶ້ນ ເພື່ອບິດເບືອນ, ປັ່ນປ່ວນ, ໂຄສະນາໃສ່ຮ້າຍປ້າຍສີການນຳພັກລັດຖະບານຂອງພວກເຮົາ. ແລະ ກ່ອນຈະໂພສແຊຂໍ້ມູນຂ່າວສານລົງຜ່ານສື່ສັງຄົມອອນລາຍ, ແມ່ນຂໍໃຫ້ບັນດາທ່ານພິຈາລະນາຢ່າງລະອຽດຖີ່ຖ້ວນກ່ອນ, ເປັນຄວາມຈິງຖືກຕ້ອງແລ້ວຈຶ່ງໂພສແຊລົງ, ເພາະວ່າຖ້າເປັນຂ່າວປອມແລ້ວ ແມ່ນຈະມີຄວາມຜິດຕາມປະມວນກົດໝາຍອາຍາ.
อันนี้คงต้องฝากเตือนพวกเราด้วยครับขณะเดียวกันเนี่ยคดีอันนี้มันได้ถึงตรงนี้แล้วนะครับแล้วตอนนี้พวกเราทุกคนพยายามจะช่วยกันเพื่อกำจัดโรคนี้ออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยขอความกรุณาเลยครับเรารู้ว่าทุกคนโกรธนะฮะแต่ขอความกรุณาเลยครับตอนนี้พวกเขาทั้งหมดเนี่ยกำลังจะถูกดำเนินการตรวจสอบสืบสวนหาความจริงนะฮะเพื่อมารับโทษเพราะฉะนั้นเนี่ยขอความกรุณาคอมเมนต์หรือว่าวิจารณ์อะไรเนี่ยขออยากให้ใช้ความสุภาพแล้วก็มีเหตุผลนะฮะแล้วก็คงปล่อยให้หน่วยงานทางด้านตำรวจและกฎหมายเนี่ยได้ลงโทษเขาแทนนะฮะ อันนี้ก็คงจะต้องดูเหตุการณ์กันต่อไปนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยจะต้องเกิดการสืบสวนนะครับหลังจากนี้อีก2อาทิตย์นั่นก็คือหมายเลขที่59กับน้องเอื้อยฮักของน้องตินาเนี่ยได้ตอนนี้กำลังกักตัวอยู่14วันนะครับเพื่อทำให้เชื้อโรคเนี่ยหายหมดให้เรียบร้อยก่อนแล้วหลังจากนี้ในการสืบสวนจะออกมาบอกว่า บุคคลใดๆก็แล้วแต่เนี่ยเจตนาหรือเปล่า หรือไม่เจตนา นะฮะการเจตนาเนี่ยมันก็คือมันก็จะต้องซักทอดสืบสวนใครเป็นคนบังคับใครเป็นคนพาไปรู้ทั้งรู้หรือไม่รู้แต่ทำผิดซะยังไงซะก็ต้องโดนลงโทษกับทางด้านกฎหมายอยู่ดีนะครับแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเจตนาหรือไม่เจตนาเนี่ยมันก็จะโทษเนี่ยจะเบาแล้วก็หนักเนี่ยต่างกันนะฮะด้วยคลิปอันนี้นะครับเราอยากทำออกมาความคืบหน้าว่าตอนนี้เป็นยังไงเรื่องมันเงียบไปหรือเปล่านะฮะซึ่งเมื่อวานนี้เองเนี่ยท่านพลตรีคำกิ่งเนี่ยก็ได้ออกมาแถลงข่าวออกมานะครับเราก็เลยมาอัปเดตให้เราทุกคนได้ฟังนะฮะผมก็เชื่อว่าคนทำผิดนะก็คงต้องได้รับผิดเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ย ด้วยเหตุการณ์อันนี้เราก็ไม่อยากให้เหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยมันเกิดขึ้นอีกนะฮะก็วิงวอนขอร้องอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าขอให้เข้าออก ให้ถูกต้องไปกักตัว14วันมันไม่คุ้มเลยครับที่คุณจะหนีเรือลำน้อยเข้าไปถึงคุณจะไม่มีเชื้อแล้วคุณหนีเข้าไปเขาจับได้ตอนนี้โทษหนักมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเหมือนกันว่าคุณรู้แล้วว่าโทษหนักแต่คุณยังไปอันนี้เจตนาบวกเจตนาบวกเจตนาเลยครับโทษหนักมากๆครับอันนี้ผมขอเตือนไว้เลยนะฮะแล้วก็ช่วยกันนะครับระหว่างไทยกับลาวกันนะฮะก็เข้าออกกันเนี่ยขอให้ออกมาอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ช่วงสุดท้ายคำถามคาใจลาวและไทยนะครับมีคำถามเต็มไปหมดเลยนะครับแต่คำถามที่ยอดฮิตมากที่สุดเลยนะก็คือว่ามีคำถามว่าก่อนที่จะรู้จักประเทศลาวหรือก่อนที่จะไปลาวครั้งแรกของผมเนี่ยผมคิดว่าลาวเป็นยังไงและทำไมถึงได้ชอบลาว เอาตรงๆเลยนะมันเหมือนประมาณว่า คนคนหนึ่งที่จะไปอีกประเทศหนึ่งเนี่ยแล้วไม่รู้ ข้อมูลเนี่ยมันก็ต้องเสาะหาข้อมูลถูกไหมอย่างเช่นสมมตินะว่าผมกำลังจะไปฮ่องกงผมจะไปอเมริกาหรือผมจะไปอะไรแล้วแต่ยิ่งไกลเท่าไหร่เนี่ยผมจะยิ่งหาข้อมูลครับเพราะว่าที่นั่นเป็นยังไงอากาศเป็นยังไงหนาวไหมต้องใส่เสื้อยังไงเดือนนั้นเป็นยังไงแล้วต้องไปที่ไหนบ้างอย่าหลงใช่ไหมอะไรอย่างนั้นนะแต่ลาวเอาเข้าจริงๆนะผมไม่ได้หาข้อมูลเลยอ่ะก็เพราะว่า มันเป็นเหมือนบ้านเราไงแล้วก็เราก็รู้ผมว่ามันแบบว่าเป็นประเทศที่แบบใกล้กันไงแล้วก็เราอ่ะคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็กเลยอะไทยกับลาวไทยกับลาวอะไรอย่างเงี้ยฮะคุ้นเคยกันมากเลยอะอยู่ใกล้ๆอะเมียนมาเองกัมพูชาลาวเองอะไรไทยเองเนี่ยก็รู้สึกใกล้กันแล้วก็ไม่ได้หาข้อมูลเลยครับใส่ขาสั้นกางเกงยีนโน่นนี่นั่นเหมือนกันหมดเลยก็เพราะว่าแล้วก็วัดก็เหมือนกันเพราะว่าดูจากสารคดีดูจากอะไรกันแล้วเรามีความรู้สึกว่าเหมือนกันครับแล้วก็ไม่ได้แตกต่างอะไรแต่อยากจะไปรู้ด้วยซ้ำไปว่าแบบว่าวัดเป็นยังไงน้ำตกเป็นยังไงตาดเป็นเขาเที่ยวกันที่ไหนนะอันนี้ไม่รู้เลยครับเพราะว่าไปถึงแล้วก็เพื่อนพาเที่ยวเลยแต่พอได้ไปเที่ยวแล้วมีความรู้สึกว่ามัน เหมือนเนาะเอาจริงๆเหมือนวัดก็เหมือนวิธีการก็เหมือนพระสงฆ์ก็เหมือนร้านอาหารก็เหมือนเปิดเพลงไทยทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย แล้วทำไมถึงได้ชอบ มันเป็นความอุ่นใจมั้งเหมือนประมาณว่าเดินไปที่ไหนแล้วเราสื่อสารได้หมดเลยอะคือ คนลาวพูดภาษาไทยได้เลยอะแล้วเขาพูดภาษาลาวเราก็พอเข้าใจได้ด้วยแล้วตัวหนังสือที่อยู่ตรงปั๊มน้ำมันอยู่ตัวบิลบอร์ดผมยังเห็นเลยมีพี่เบิร์ดกาแฟดาวมีพี่แอดคาราบาว มี ดาราไทยมีเราเลยมีความรู้สึกว่าคุ้นเคยนะแต่สิ่งที่ทำให้ผมชอบมากๆเลยจริงๆแล้วนะ เป็นที่คนฮะไม่ใช่เป็นที่สถานที่เป็นที่คนที่เราเข้าไปคุยด้วยเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมเคยบอกฮะก็ว่าคนที่นั่นอัธยาศัยดีพูดแล้วจริงใจ พูดสั้นๆแต่ก็เข้าใจได้ง่ายแล้วก็พูดตรงๆโดยที่ไม่ต้องแบบใช้คำสวยมากมายนะฮะอย่างเช่นผมไปที่วัดแต่ละวัดเนี่ยผมก็เห็นรูปปั้นเต็มไปหมดเลยนะฮะรูปปั้นยักษ์รูปปั้นอะไรก็แล้วแต่มีพญานาคอะไรเงี้ยผมมีความรู้สึกว่าเหมือนเมืองไทยแต่ต่างกันที่วัดที่ของไทยมันจะเนียบๆวิจิตรมากๆเลยนะฮะแล้วก็มีลายเลยเนี่ยค่อนข้างที่จะบรรจงแล้วกันแต่ของลาวเนี่ยจริงๆแล้วเหมือนของไทยนะฮะแต่เขาจะพื้นบ้านมากๆนะฮะแล้วมีร่องรอยของความจริงใจอ่ะเรามีความรู้สึกว่าไม่ได้ประดิษฐ์นะแต่ผมเห็นมีความร่วมไม้ร่วมมือของชาวบ้านนะฮะที่ช่วยกันนะซึ่งเราเห็นแล้วเนี่ยมันมีความจริงใจซ่อนอยู่มันมีความเรียบง่ายไม่เยอะมากไปแต่ก็รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นนะอันนั้นนะก็เลยทำให้เราเกิดมุมมองอะไรบางอย่างอีกแบบหนึ่งแล้วกันซึ่งเวลาเที่ยวแบบนั้นแล้วเราจะรู้สึกแบบสนุกสนุกตรงที่เฮ้ยเหมือนแต่ไม่เหมือนแล้วทำไมไม่เหมือนเข้าไปดูให้ลึกๆเข้าไปแล้วทำไมไม่เหมือนเข้าไปถามเข้าไปขอความกรุณาสอบถามแล้วก็มีความสุขที่ได้คำตอบออกมาบางครั้งก็จะมีความเคอะเขินบางครั้งก็จะมีความแบบอบอ้อมอารีเผลอๆเข้าไปถามเนี่ยเขาไม่ได้ตอบนะฮะแต่เขาอะมาบายศรีสู่ขวัญให้มาอวยพรให้แบบ น่ารักจังเลยเนี่ยแหละครับมาเลยทำให้ ผมทำไมถึงได้ชอบลาวนะฮะ คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง ไทยลาว together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกัน
ห่างกายแต่ใจไม่ห่าง
สบายดี สวัสดีครับ ถ้าเกิดว่าคราวหน้าอยากรู้คำถามอะไรเขียนลงไปคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับว่าอยากรู้อะไรเป็นพิเศษจะมาตอบให้ในช่วงสุดท้ายของทุกคลิปนะครับในช่วงคำถามคาใจลาวและไทยครับ
คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชาดชัดชา ไทยลาว together.